แบบอยากให้หนุ่มเมืองชลชิมป่ะ
หนุ่มเมืองชลอีกแล้ว
confirm ช่วยหน่อย
เอามาเอามาเอามามาเดี๋ยวกินช่วย
ชิมชิมลูกค้าจะได้ไปว่าอร่อยจริงไม่อร่อยปลอม
นี่นี่มามา นี่มาอีกแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
ทาน
ทานไหม
ทาน
ไม่เปรี้ยวไปหวานไปเนาะ
อร่อยมากนัว
สองร้อยพอดีเลย ไข่ปูใช่ไหม
ไข่ปูนี่ น่ากินน่ากินอืม นี่นะ
แก้มเบียร์บอก เลิศ อย่าเมาเด้อ เดี๋ยวมันผสมขึ้นหนูก็ว่างๆ เออ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีเหมือนเดิมนะอันนี้เป็น
ร้านที่แม่ค้าสวยที่สุดในโลกค่ะ
อะไรนะ
ร้านที่แม่ค้าสวยที่สุดในโลก
โอเค รู้กัน
อายิโนโมโตะ
ต้องเข้าแล้วนะ
แล้วก็มีลูกน้อง วัดชุด เขาเรียกว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้หวัดดีเลยน้องบิ๊กหวัดดีครับวางของหวัดดีสวยๆเนี่ยหวัดดีสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> ไหนยังไงไง มันไม่ใช่ถอนสายบัวเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ
ขย่งเย
อ๋อ <laughs> ใครอย่างเย
ไม่ได้ขย่งขย่ง อันนั้น
นะอันนี้เปิดซิงด้วยเมนูอะไรครับ
ตำผงชูรสค่ะ
ดีดี
ตำผงชูรสค่ะ
ตำอะไร
ตำผงชูรส
ตำผงชูรสนะครับเมนูตำผงชูรสนะ เฮ้ย ว่าไป เป็นเมนูจกกียกร้านนะครับเปิดซิง
ยำหอยแครง
ฮะ หอยแครงนะครับเปิดซิงบินแรกนะ
มันมันเฮงเฮง วันนี้ขอยอดห้าหมื่นได้ไหมคะ
เอาไปแสนนึงเลยเป็นไงหนู
โอ้ แสนหนึ่งหนู อ่ามดลูกหนูหลุดพอดี เลมอนมะนาว พรุ่งนี้ถ้าคิดคือก็จะมาขายนะ
เหรอ
ขายคนเดียวเหงา
วันอังคารเนี่ยนะ
ถ้าพรุ่งนี้สะดวกมาก็จะมา เพราะว่าเดี๋ยวไปหยุดวันพฤหัส
วันพฤหัสหยุดไปไหนหนู ออกอีเวนต์เหรอ
มีคนเหมาเจ๊
ฮะ
มีคนเหมา
โดนเหมาเหมาไปไหน
เหมาไปออกอีเวนต์
อีเวนต์ที่เดี๋ยวคอยดูในคลิปนะพี่หนุ่มจะไปด้วย
ที่แหลมฉบังศรีราชาค่ะ
เน่ <laughs> ว่าหนุ่มเมืองชล Channel จะไปด้วยซะหน่อย
ต้องจ้างเรือไปแล้ว ออกท่าเรือนี้ไปโผล่แหลมฉบังเลย ขออนุญาตเติมมะนาว
ขออนุญาตเติมมะนาวก่อนนะครับ
เติมไปแล้วหล่นไปแล้ว มาลูกเก็บปักนาว ร้านนี้ใช้มะนาวเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แพ้กว่านี้ก็ต้องไปเด็ดที่ต้นแล้วครับ นี่น้ำปลาร้าประชาแตกนะ
น้ำปลาร้าประชาแตกเมื่อวานไหม้วันนี้ไม่สุก
<laughs> พอดีกันไง เมื่อวานไหมวันนี้ไม่สุกพอดีกันเลย ผ่านไหมหนู
ผ่าน แซ่บ
แซ่บอีหลี
ผ่านปะวะ
อีกทีอีกทีขออีกที
อ่ะอันแรกเราจะได้เป็นสมานฉันท์กันแล้วเราก็เป็นเอกฉันท์ในการ
อ่าน้องดินชิม
โอเคไหมไม่เปรี้ยวไปหรอกเนาะ วันนี้นัวไหม
ผ่านไหมหนู
โอเค วันนี้นัวไหม
โอเค
นัว นัวชูรส
นัวชูรส
โอ้ยผักเอ้ย
ร้านนี้คือแบบ
นี่เดี๋ยวมาดูเปิดซิงหอยแครง ทำแบบไม่ต้องไปนับตัวเลยนะครับนี่
นับทำไมใจเราใหญ่พอ
นี่แต่รีบหมดรีบกลับบ้าน
นี่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ
อ่ะยกลานปลาร้านะลูกเนาะเผ็ดกลางนะคะลูกกลางประมาณนี้
<laughs> ต่อด้วยยำยกร้านจกกียกร้านนะครับ
ผู้ชายอะ
ขายไปท่องวนไปผู้ชายอ่ะผู้ชายอยู่ได้
ตายไป ก็ต้องเอาผู้ชายตายไปด้วย
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่เหงา
แน่
ชีวิตนี้เจ๊ขาดผู้ชายไม่ได้หรอกถ้าขาดไปมันก็เหมือนน่ะ
เหมือนอะไร
ทำยำไม่ใส่ผงชูรส มันต้องเติมเต็ม
ทำยำไม่เหมือนไม่ใส่ชูรสแล้วนั่นหนึ่ง
เออ อยากมีเงินสักห้าแสน
เอาไปทำอะไรหนู
ร้านแถวบ้านประกาศเซ้ง
เหรอ
อืม จะไปเซ้ง
ไปหลังมอบูไหม
โอ้ยไกล อยากมีผัวรวย จะหลอกให้เขาเซ้งร้านให้แล้วก็เลิก
อุ้ย
เลิกเลิก
เลิก
วางแผนไร้กาดอ่ะ
เนี่ยชีวิตของกระเทย
เออ
น้ำปลาร้าวันนี้ข้นๆเลย อืม ชิมยังเจ๊
เดี๋ยวชิมหน่อย เปิดร้านแล้วมาสี่ข่อยแน่ <laughs> พี่หนุ่มขาน้องขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรเหรอ
เรียกว่าเผาหน่อย
<laughs> วันนี้ทำไมพี่หนุ่มอิ่มจังเลย
โอนจ่ายนะคะ
ได้กับลูก
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทพอดีลูก หนูสแกนข้างบนเลยนะ
นี่นะมาดู
คิว อาร์ โค้ด ปลาหมึก
หมึกสุก
กึ่งสุกกึ่งดิบ
ไข่ปู
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ไข่ห่าน ไข่หมึก
ไข่ปลาหมึก
เจ๊รับงานเหมานะคะใครยินดีเหมาขอบคุณค่ะลูก เหมามาเลย
เท่าไหร่เจ๊คิดเท่าไหร่
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
อ๋อเราก็จะคำนวณของให้เนาะ
ใช่
รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ
หมื่นอัพ จะได้คุ้ม
นี่รวมค่าตัวยัง
ค่าตัวไม่มีหรอกฟรี
ฟรี
หอยแครงแกะได้ยังลูกขอหน่อยนิดนึงค่ะ วันนี้น้องดินทำงานช้าไม่ได้แกะหอยแครงมา
เพราะขี้เกียจ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะว่าพี่หนุ่มพูดไข่ปรูนะพี่หนุ่มหันเล่นนะทีนี้จะไม่หันเล่นก็พี่หนุ่มก็เรียกไข่ปู
ไข่ปู
ปกติพี่จะเล่นไงไข่ปรูอย่างนี้ไง เอฟซี
เล่นสิ
เอฟ ซี ว่า
แกเอาไข่ปูไปรวมกับรู
<laughs> โดน เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าต่อไปนี้จะไม่เล่นแล้วนะเอาจริงๆกันแล้วนะ
โอ้ยใครจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะสู อย่าไปซีเรียสมากชีวิตคนเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว
เออ เราผันเล่นๆในสนุกเฮฮาไม่ชอบนะ เอฟ ซี นะ
อุ้ยวันนี้ลืมลวกกุ้ง
อันนี้จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งสดนะครับ
ลืมลืมกุ้งสุกลืมลวก
กุ้งสุกลืมก็ใส่กุ้งสดไปเยอะๆเลยครับ
ปิดให้หน่อยค่ะ น้องลืมอะไรไหมพี่
ไข่แดงไปแล้ว
ไข่แดงเสิร์ฟไปแล้ว
หมูยอไปแล้ว หอยนางรม นี่ชุดนี้เซตนี้จะห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ
เจ๊กี้เป็นคนคิดบวก
นี่
พร้อมบวก
พร้อมบวก
นี่เติมแซลมอนให้น้องนิดหน่อย จะได้ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะรอบนี้
นี่นะมาดูเจกีหั่นแซลมอนนะแซลมอน
ฉันหั่นเป็นแล้วเอาเลย
หั่นเป็นยัง
ถ่ายเลย
อ่าดูดูดู
อืมอืม
แล้วทำไมแขนไปหมุนพันกันอย่างนั้นน่ะหนู
ฉันจับกลาง
<laughs>
นี่ไงเขาหั่น
เออถูกต้อง
อันนี้รู้ไหมใครเป็นคนสอน
ใคร
ไปดูคลิปเจ๊หนึ่งมา
เหรอ
เจ๊หนึ่งอ่ะ เจ๊หนึ่งเป็นคนสอนนะเนี่ย ต้องขอขอบพระคุณเจ๊หนึ่งนะคะ เมื่อกี้โง่มานานแล้วไปแอบลอกสูตรเขา
รอบสูตรที่หนึ่ง
เออเรียนแบบ
แซบตามปากนะ
เรียนแบบเป็นเรียนแบบ
เออ
เรียนแบบก็คือเรียนแบบ อันไหนเราเรียนแบบเราก็เรียนแบบ
ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
อันไหนดีเราก็เอามาใช้ในร้านเราเนาะ
ใช่ใช่ อันไหนดีก็มาปรับปรุงใช้ในร้านใช่ไหม
ใช่
อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำ
เราก็ทำตาม
<laughs>
เพราะเราไม่ดีกว่าเขา ขอชิมเพิ่มนิดนึง รสอยากให้หนุ่มเมืองชลชิมว่ะ
หนุ่มเมืองชลอีกแล้ว
อืม confirm ช่วยหน่อย
เอามาเอามาเอามามาเดี๋ยวกินช่วย
ชิมชิมลูกค้าจะได้ไปว่าอร่อยจริงไม่อร่อยปลอม
นี่นี่มามา นี่มาอีกแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
ผ่าน
ผ่านไหม
ผ่าน
ไม่เปรี้ยวไปหวานไปเนาะ
อร่อยมากนัว อร่อย
อร่อยจนเช็ดเหงื่องง
อร่อยจริง วันนี้อากาศร้อน อืม อือหือ พอชิมเข้าไปแล้วอยากกินเป็นแบบกะละมังใหญ่ๆเลยนะ
ห้าร้อยเลยค่ะ
ลูกกลับบ้านกันเถอะ
<laughs>
อ่ะลูก
แม่เดี๋ยวมาเอาเด้อ
ค่ะเลยค่ะ
อ้าวสาธิตที่หนูไปตั้งแต่
อะไรปิว
ที่ชื่อ
ต่อด้วยยำอะไรครับน้องบิ๊ก
ไอ้ปูไข่ปลาเรียวเซียว
ยำ กุ้งสุกเว้ยกุ้งสดไข่ปูไข่ปลาปลาร้าไหมคุณกี้ค่ะ
ปลาร้าค่ะรสจัด
รสจัดเนาะ ก็ไม่น่าทิ้งไปเลย ขอเก็บภาพกัน แยกน้ำไหมครับคุณแม่ ยำเลยเนาะ <laughs>
ขายทุกวันใช่ไหมครับ
จ้า
อยู่ทุกวันอังคาร
ไม่แน่พรุ่งนี้จะไม่หยุด <laughs> ก็เลยไม่พูดไง <laughs> เมื่อวานถ้าลงคลิปไปเห็นเจ๊กี้เงียบๆไม่ต้องแปลกใจนะ ยังไม่สั่งเมาอีดอก <laughs> กำลังอื่นๆอยู่
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามมาว่าแรงเงียบๆนะบรรยากาศไม่ค่อยดีเมื่อวาน
ไม่ค่อยดี
พี่หนุ่มก็เหนื่อยด้วยเมื่อวานอ่ะไปพัทยามา
ฉันเมา
<laughs>
<laughs> วันนี้ฉันสั่งแล้ว ไม่รู้เป็นไรมันติดนอนดึกตลอดอ่ะไม่ได้ทำอะไรนะมันนอนไม่ค่อยหลับกิ้งไปกิ้งมาหลับอีกทีตีห้าทุกวันเลยไม่รู้เป็นไร
เหรอ
ก็ไม่ค่อยได้ป๊อกนะไม่ค่อยได้ดื่มช่วงนี้
อ๋อ
แต่วันนั้นดื่มมาไงคือมันเสาร์อ่ะ
ผ่านไหมหนู
เลือดกล่องใหญ่ลูก
นี่ยำไปเลยนะ
ที่กี้มีทุกรส เปรี้ยวหวานเค็ม
ฮะ มีทุกรสครบรสนะครับสามรสหวาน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 นะหรือว่าเค็ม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 
อืม แล้วแต่ได้ลุ้นว่าจะได้
ว่าจะได้รสไหน
รสชาติอะไร
<laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ไม่สดไข่ปูไข่ปลาเนาะ
คลิปเมื่อวานมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าน้องบีทให้ไข่ บรรดาไข่จุกมากนะเมื่อวานนะจุกจริงแบบจุกล้นกล่องไปเลยไข่
ดูแบบโมโห มี เอฟ ซี บอกนะว่ามันเจอของจริงกล่องใหญ่กว่าในคลิปวิดีโอที่ต้องไปเปลี่ยนกล้องแล้วแหละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ว
ไม่ไม่ไม่กล้องพี่หนุ่มใช้ใช้เลนส์วายไง
แล้วตัวจริงเจ๊กีก็สวยมากเขาบอก
อืม พี่หนุ่มจะใช้เลนส์วายถ่ายค่อยมุมกว้างไง
มีแต่ลูกค้าบอกว่าตัวจริงแม่ค้าสวยมาก
นี่
สวยกว่าในคลิปเยอะ
โอ้ยไข่ปลา
สองร้อยพอดีลูกสองร้อยบาท ไข่ปูใช่ไหม
ไข่ปูนี่ น่ากินน่ากินอืม นี่นะ
แก้มเบียร์บอ เลิศ อย่าเมาเด้อ เดี๋ยวมันประสวงขึ้นหนูคือว่างๆ
ต่อด้วยอะไรครับน้องบิ๊ก
ต่อด้วยอ่ายำกุ้งสดกับยำปลาหมึกปลาร้าเผ็ดกลาง
เดี๋ยวมาปิดท้ายที่เมนูนี้เลยนะครับ
เผ็ดกลางเผ็ดกลางแสดงว่าคนกินเผ็ดได้
<laughs>
เราก็ใส่ไม่ยั้ง
นี่
ขอบคุณค่ะ แต่ฉันชอบนะ ฉันชอบ เอฟ ซี ที่ดู ไม่ค่อยติเรื่องการใส่ผงชูรสฉันมาก ฉันก็ไม่ได้ใส่เยอะ
ใช่ไปปลายช้อน
อืมไปทับที
<laughs>
ไม่พูดถึงร้านอื่นเขาใส่เยอะกว่าหนู
อันนี้เราทำสดๆให้เห็นนะ
นั่นน่ะ
มันก็จะเลยเลยดูเหมือนว่าจะเยอะนะแต่จริงๆแล้วแค่ปลายทัพพีนะครับ
เราก็ใส่แค่นั้น
ไม่เยอะนะ
โย่
<laughs> มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกชอบมากเลยทัพพีสู้ชีวิตมาก
โอ้ยอย่าบูลลี่น้องน้องน่ารัก
ไม่ทัพพีทัพพี
ถ้าไม่หักไม่เปลี่ยนนะ ส่วนมากจะหักแล้วก็ไปขโมยเข้ามา
<laughs>
อันนี้
นี่ก็ของร้านกุ้งเต้น
ร้านกุ้งเต้นยังไม่หัก
ยืมแล้วยึด
ยืมแล้วยึด
ของเขามาแบบเต็มมันตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไหนดูเอ๊ะ
ครึ่งอัน
<laughs>
ตอนแรกมาอย่างสวยเลย
เห็นอยู่พี่หนุ่มเห็นอยู่ไปยืมเขานั้นน่ะ นี่
วันนี้ปลาร้าถูกสเปค
อร่อยมากนัวมากแซ่บมากแม่ค้าก็แซ่บมาก
ปากดีด้วย
ปากดีต้นดออะไรเอ่ย
โดนกล้วยฟาดปาก โดนกล้วยฟาดปาก
ใครมีกล้วยมาฟาดปากเจ๊กีได้นะครับ
ออก อรรถรส
<laughs>
วันนี้โพสต์ไปในเพจแล้ว
ว่า
มาซี่เจ้หน่อย
เหรอ
เจ้เปิดแล้ว
โอ้ย ว่าแล้วเปิดร้านมาคนเข้าไม่หยุดเลย
วันนั้นน่ะลงคลิป รถท่วมอ่ะเปิดขายของคนไลค์ร้อยหนึ่ง
อ่า
ลงคลิปจังไรคนไลค์หกร้อยกว่า
<laughs>
กูงง ในในเพจไม่เคยมีรูปยามโผล่มาหรอกมีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ลูกค้าก็กดไลค์กันนะลูกค้าชอบ
กระหน่ำไลค์เลยนะ
อันนี้กุ้งสดนะครับ
พอพอพอ เยอะไปแล้ว
ต่อไปอะไรคะ ปลาหมึก
ขอที่ยำปลาหมึกนะ อืมชิ้นเบลเลอร์เลยปลาหมึก ชิ้นใหญ่กว่าปากอีก โอ้ยเอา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 
หางหางหาง
นี่ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ร้อยหนึ่งได้โคตร
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ วันนี้รอเรือหอเหือ
ไม่ได้ตามติดตามตามด่า
<laughs> วันนี้รอเรือควบกำไม่มีนะถ้ามีคำไหน
สมน้ำหน้า
เอฟ ซี คอมเมนต์มาอีก
ด่าเลยจ้าด่า
โอ โอเคสวัสดีครับน้องบีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีสวยๆดีนะ <laughs>
ติด เฮ้ยซุ่มมือสูนั่น เมื่อวานใส่วิกคุณนพพรนพใช่ไหมสีชมพู แกดูหรือยังก็ไม่รู้ ถ่ายแช่อยู่นั่นแหละไป